ผมมาด้วยแล้วกัน
โอเคนะไม่มีใครตอบสักทีนะครับผม
ไม่ฉีกไม่ฉีกไม่ฉีก
ไม่ฉีก เอางี้ดีกว่าฮะผมว่ามันต้องสามเพลงเมื่อกี้น่าจะเป็นวอร์มเครื่องที่ดีแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่นูเนี่ยนำเข้า
อ่า
เมื่อกี้วอร์มเต้นไปแล้ว
ถูกต้องอันนี้เรามาวอร์มเสียงว่ะ
วอร์มเสียงวอร์มเสียงวอร์มเสียง
ยังไงนี่มันต้องวอร์มกับครูไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวให้ทุกคนตรงนี้นะครับร้องตามผมกัน
อ่า
one two three มาโอฮะโอฮะโอ โอ ฮะโอฮะโอขอดังๆ อีกทีมาโอฮะโอฮะโอ ฮะ
โอ ฮะโอฮะโอ
ช่วยกันมือโอฮะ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 โอขอดังๆเลย
โอฮะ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 โอ
เราตามมาโอฮะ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 โอพ่อ
โอฮะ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 โอ
โอ
เอาตัวเล่นสงสารกันได้ โอ้จะดอกสะแบงพอถึงปลายแล้วก็ร่วงก็โรยฝนก็ตกบ่อยก็ถึงเวลาของฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้โอ้ละนอ โอ้ละนอ เจ้าบ่เตาบ่เด้หัวใจปวดร้าวยังไงปวดร้าวปวดร้าวปวดร้าวจากว่าจะเอาไปอยู่ไสแต่บังไฟด้วยกันไปก่อนยังคำพรนำเจ้าไอ้ยังคำพรคิดถึงเจ้า คิดถึง โอ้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  ไหนขอ